หลังจากที่ Two Notes นะครับได้ออก product ที่เน้นไปทางฮาร์ดแวร์เป็นหลักนะครับ ล่าสุดก็มีปลั๊กอินให้เราใช้สักที มันก็คือปลั๊กอินจำลองแอมป์เนี่ยนะครับ แต่ผมว่าเขาออกแบบได้เป็นมิตรกับผู้ใช้งานอยู่นะ อย่าง Signal Chain เนี่ยเราสามารถ split มันออกมาได้นะครับ แล้วก็ในแต่ละบล็อกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้งาน effect อะไร ผมว่ามันสะดวกแล้วก็อิสระมากเลยครับ มันทำให้เราสามารถใช้งานจบในตัวได้ เอาตรงๆผมใช้ปลั๊กอินค่าย Neural เนี่ยอยากให้มันทำอย่างนี้ได้มากๆเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้ อย่าง Amp Sim ก็ถือว่าให้มาเยอะนะครับ ประมาณ สิบ โมเดล แล้วแต่ละแอมป์ก็สามารถเลือกปรับ character หลอดได้อีก แล้วยังรองรับ Third Party Amp อย่าง Neural Amp Modeler พูดง่ายๆมันก็คือ Kemper เวอร์ชันคอมนั่นแหละสำหรับ Neural Amp เนี่ยจะเป็น freeware ที่ใช้ เอ ไอ ในการ capture เสียง แล้วก็มี community นะครับที่คอยมาแจกไฟล์ให้กัน ผมก็ยังเคยมานั่ง capture เองเล่น ๆ อยู่เหมือนกัน แต่ปัญหานะครับผมว่ามันคือ ไอ อาร์ ที่จะมาใช้ร่วมกับมันเนี่ยแหละ บางทีมันก็ไม่ match กันนะครับ เสียงไม่ถูกใจสำหรับ Genome เนี่ยก็จะมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Dynamic ไอ อาร์ พอมันมาจับคู่กับ Neural Amp เนี่ยผมว่ามันเหมาะมากเลย แล้วก็ยังมี Pre-Post Effect ต่างๆ ให้ใช้อีกมากมาย เรียกว่าตัวเดียวจบทั้งหมดที่ว่ามานะครับราคาแค่ แปดสิบ เหรียญเอง